ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กและแฟนเพจทุกท่านนะครับทั้ง เราจะพาชมร้านร้อยสิบห้าที่หลังจากที่เราได้ทำเสร็จนะครับเราชม ร้อยสิบห้าคันนี้เป็นร้อยสิบห้าเสียสั่งลุยนะครับเสียสั่งลุยได้เก็บงานนะแต่ตามว่า ตาม อย่างนี้เลย นะครับ มาดูรอบๆคันครับมาดูรอบๆคัน เก็บงานส่งมอบ รอส่งมอบนะครับคุณลูกค้าแล้วคันนี้จบที่นครราชสีมานะครับ จบไปทางโคราชเรานะครับนี่เก็บงานเรียบร้อย ชม เบาะด้านในเราหุ้มให้ใหม่นะครับตอนนี้กำลังหุ้มเบาะอยู่นะครับกำลังเก็บงานหุ้มเบาะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะได้ รถบรรทุกร้อยสิบห้าร้อยสามสิบร้อยสี่ร้อยห้าสิบมีหมดนะครับทั้งฮีโน่ อ่าถ้าถ้าสนใจก็โทรมาที่ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตาม YouTube ด้วยช่อง YouTube ด้วยนะครับ อู่พินโยเจริญยนต์หรือช่างเบิ้มนะครับ ยังไงก็ยุติไว้ก่อนครับผมสวัสดีครับ